ครับต่อ EP 2นะครับ จะไปนรก หลังจากนรกมาแล้วก็จะไปแดนสวรรค์ครับ เติมพลังบอกให้ยังไง
อย่าบอกปลา
ฮะ
แม่ ไปนรกมาเมื่อย
ว่าป่าจี
จ้าให้เบิ่งปลาว่า
ก็เดี๋ยวรู้บอกจริงๆนะ ก็ฉันจักสีลุงจักสีลวงเด้อ YouTube <laughs> พี่เอาไปทีมพี่ ครับเอาเดี๋ยวดูครับนุ่นแดนสวรรค์
ไม่เบิด
นี่เข้าบ่อปลาครับเอาดูเด้อ ครับ ตั้งอุกินบักแตงโมครับ เพิ่มพลังครับเย็นๆเมียเนาะพี่น้องยัง ครับผมนี่ EP 2นะครับนี่ก็ จะไปบ่อปลาก่อนครับนี่ก็จะไปบ่อปลา ก็อยู่ในโซนเดียวกันนี่แหละพี่น้อง ฝั่งโน้นก็เป็นแดนนรก แต่ก่อนนั้นก็เดินทะลุกันได้แต่เดี๋ยวนี้เราก็ ครับจะมีพวกสัตว์เลี้ยงพวกกระต่ายพวกอะไร ครับ ไป เดินไปบ่อปลาเหนื่อยไหมยายตาดำ เมื่อยว่าเจ้า
บ่จ้ะ เมื่อยบ่
เที่ยวเหนือเมื่อปีก่อน
ที่เนี่ยเที่ยวเหนือใส่เที่ยวชลบุรี
ครับเบิ่งรวดเบิ่งเอาพี่น้อง คลิปนี้เบิ่งกันยาวๆนะครับกับช่างอุทัยโรยเทค แจ๋ว <laughs> พี่น้องนี่บ่อปลาครับ
ใส่
แต่ก่อนผมมาดูครับตรงนี้ กับลูกชายตั้งแต่เรายังไม่ได้เสีย
โอ้คุณต้องคุณ
ฮะ ไปพี่น้อง ครับเบิ่งถ่ายรูปด้วยครับ EP 2นะครับนี่ยืนไปยืนเทียบมันด้วย
เด้
บ่ไปยืนนี่นกเงือกนี่ วิวงามครับ อยู่กลางเลยอยู่ตรงกลางเลย นั่นละ หนึ่ง หนึ่ง เดี๋ยว หนึ่งสองสาม ยิ้มหน่อย หนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปแล้วหน้าดำ
ถ่ายรูปก็บ่ยิ้มพี่น้อง
ดำเบิดย้อนถ่ายรูปนะ
<laughs> ก็ว่า ดำระดีดำระดีดำดำดำนี่ครับ โอ้พี่น้อง นี่สร้างอุทิ เฮ็ดจังสีเลยนี่พี่น้อง สร้างอุทิไปเฮ็ดจอ บ่อปลา เฮ็ดแบบสีเลยพี่น้องนี่ เลี้ยงปลาเลี้ยงพอได้กินไหมเลี้ยงบ่ต้องเลี้ยงขายไหมเฮาเลี้ยงได้กินได้เลยครับนี่สิ ครับอันนี้ สะพานสินสมุทร ผีเสื้อครับ สินสมุทรสุสาครครับเป็นตำนานพระอภัยมณีนะครับพี่น้อง ถึงเถาวัลย์ทันเกี่ยวที่เลี้ยวรถนี่คือยังอยู่แน่นั่นนะครับเนี่ย สุนทรภู่ไหมครับ นะครับ โอ้ EP 2เด้อพี่น้องเด้อ ครับติดตามกันยาวๆ ครับไป ครับจะเลี้ยงปลาใช่ไหม
เอาขนมปังเอาขนมปังก่อน
ครับนี่ครับขนมปังเลี้ยงปลาครับ
ของเท่าไหร่ครับ
วันนี้ยายตาดำจะเลี้ยงปลา
ปลากับนก
กับนกไปนกเลย ครับ ปล่อยอะไรด้วยนะครับเนี่ยทำดีมากเลยครับ มีปล่อยปลาไหลปล่อยกบปล่อยอะไรมีหมดครับเนี่ย ครับ ปล่อยปลาไหลปล่อยอะไรมีหมดเลย ครับ โอ้โหปลาเยอะนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนเลี้ยงนก ครับ นะครับ เลี้ยงนก ครับ โอ้ปลาเยอะนะครับเนี่ย ครับ ปลาเยอะมากครับปลาเยอะมากครับ นะครับ มาให้เลี้ยงด้วยครับ นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ เป็นไง
ยอดเลยฟัง
ครับ แล้วช่างอุ๊ดก็ ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างอุ๊ดไฮโลไฮเทคครับผม นะครับ ปลาเยอะมากครับ อันนี้นกอันนี้ให้เลี้ยงนก ครับ อันนี้เลี้ยงนกเลี้ยงนกเลี้ยงนก มาเร็ว นะครับ เลี้ยงนก เอ๊ะเอาน้ำมานี่ครับ เอ๊ะให้อาหารนกหน่อยเอ๊ะเอ๊ะ หันมา ครับ นกพิราบครับ นกเยอะครับแต่ก่อนนี้ไม่มีนกอย่างนี้นะครับผม ปลาก็ไม่ค่อยเยอะอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้โหดูปลานะครับ ดูปลาครับ FC ครับ ดูนะครับ
ตัวเล็กอันนี้เดียวพอ
เป็นปลาสวายปลาบึกเต็มเลยครับ นะครับ ครับ ดูยายเอป้อนอาหารปลา คลิปนี้ใคร ไม่เคยมาก็มานะครับ วัดแสนสุข ครับจะมีวัดนรกแดนสวรรค์นะครับเห็นไหมเขากำลังกั้น ปรับปรุง ตัวใหญ่ไหม ครับ เนี่ยครับ ปลาบึกปลาสวาย เยอะแยะครับ มันก็เป็นวังพญานาคครับ ไปช่างอุดจะพาไปดู แดนสวรรค์แล้วก็ไปปิดคลิปที่โน่นครับ ครับ ตรงนี้ก็ มีที่สะเดาะเคราะห์ นี่ครับแดนสวรรค์ครับ มาแล้วครับ เนี่ยใครเดินขึ้นสวรรค์ก็ จะมีพี่เฮงเกียร์ <laughs> พระถังคำสังพี่เฮงนะครับ <laughs> โน่นครับ ครับ มาแดนสวรรค์ นะครับขึ้นสวรรค์นะครับ ฮะ อันนี้เต่ายักษ์ นี่ครับ พญาเต่างอยพญาเต่ายักษ์ ครับ พันแดนนรก ไม่ใช่พันแดนนรกพ้นแดนนรก เอา มี10 บาท
โยนไหม
โยนไปไหนอะครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว
ครับ
จนเต้าใช้ของ
ครับ เดี๋ยวช่างอุดโยนเข้าไปก่อนครับ ครับนี่ก็เป็นแดนสวรรค์ไปพาเดินไปดู คลิปนี้ก็จะเป็น ก็จะ ถ่ายไม่มากครับ ครับ นี่คือแดนสวรรค์นะครับแดนสวรรค์ มาดูมาทางนี้ก่อนเอ๊ะ ครับ ขึ้นสวรรค์แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
พระแม่ธรณีพระแม่คงคา
ในมา ครับ
พระแม่โสภ
นี่พระแม่ธรณีมวยผมแล้วเนี่ย นะครับ ครับดูบรรยากาศครับ
แม่นางตก
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ ช่างอุดไฮโลไฮเทคครับนี่ครับแดนสวรรค์นะครับ ใครไม่อยากตกนรกเหมือนที่ผมไปแล้วก็ ที่เหมือนที่ผมไป
คุณไปตกนรกมาจริง
ไม่ใช่ผมไม่เคยตกนรกครับโทษทีขออภัยที่ผมไปถ่ายทำให้ดู
มา
ครับนี่ก็ แดนสวรรค์มีบ่อปลาศักดิ์สิทธิ์พระแม่อุมาก็มีอะไรอยู่ในนั้นเอ๋มาดูดิเอ๋น่ะ มีเต่าหรืออะไรน่ะ
เต่า
นะครับบ่อเต่าเล็กๆเห็นไหมครับ นี่ครับ
พระกฤษณะ
นี่คือแดนสวรรค์ครับ
พระพิฆเนศ
มานี่เจอแต่ นี่ก็มีเจอเป็นเหรียญ ครับ เหรียญเหมือนเหรียญจตุคามพระกฤษณะมีอะไรเนาะ ครับ ไป เอาปิดคลิปก่อน ครับสวัสดีครับ EP 2ครับ คลิปนี้ก็ ช่างอุดได้มา เดี๋ยว ได้มาถ่าย ทำให้ดู แดนนรก แดนนรกแดนสวรรค์ ใคร อย่าไปทำผิดนะครับทำผิดก็จะไปอยู่แดนโน้น ใครทำดีก็ได้ดี ถ้าใครทำดีก็จะไม่ได้อยู่แดนนี้ครับเหมือนช่างอุดเนี่ยครับทำดีก็จะอยู่แดนนี้ ครับ <laughs> คนไหนที่ทำไม่ดีก็ไปอยู่แดนโน้นส่วนแดนโน้นผมขอลานะครับผมไม่เอาแล้วครับแดนโน้นครับอันตรายน่ากลัวมากเลยครับผม แต่ที่แน่ๆผมจะมาอยู่แดนนี้ครับแดนที่สวรรค์ที่ นะครับ คลิปนี้ก็ช่างอุดไฮโลไฮเทคก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวติดตามชมกันเพราะว่าหิวข้าวแล้วครับจะไปทานข้าวที่ร้านครัวลุงเปียก ที่เดิมครับสวัสดีครับแล้วยายอีสวัสดี FC หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ FC บอกว่าไม่พูดไม่จาเลย YouTube ช่างอุดจะรุ่งหรือจะล่วงก็เพราะไม่พูดไม่จานี่แหละครับ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนนางเอกใหม่แล้ว
แค่นี้ก็ยังสิตกนรกแล้ว บอกว่าได้ออกจากวัดเลย
<laughs> เขาจะตกนรกแล้วครับไปแล้วครับผมหนุกๆกันครับ